คนมาเว้าให้ข่อย ว่าข่อยมีแต่ผู้เก่งๆเอื้อยกับน้องข่อยนี่มีแต่ผู้เก่งๆอืมจ้าผู้คนเก่งแต่ก่อนก็ดูถูกคนว่า สูมีคือกูบ่อืมเพิ่นเอาเรื่องเก่ามาว่าเลยนี่ สูมีคือกูบ่ตอนอยู่บ้านสีเหลือง แถมถุยน้ำลาย ใส่บันไดเอ้า บันไดกับบันไดเฮือนกูได้ล่ะ กูจะถุยใส่ปากมึงอ่ะหลายกลัวแต่มันหนักบ่ฮอดมันเฮ็ดบ่ได้ เออถ้าสิถุยใส่ปากมึงมันพอมึงพอบ่ได้มาเว้าใกล้ๆกูค่ะนะ กูอยากถุยกับโต๊ะใส่กระมองมึงค่ะ อืมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เออ กูแล้วก็เว้าสกูอีคุณนาย อีคุณนายบ้านอย่างนั้นบ้านอันนี้ บ้านอันนู้นบ้านอันนี้มีแต่พวกมึงเออกูก็เลยเจาะประเด็นใส่เออสูนามีคือกูบอกูเว้าผิดบองใดล่ะกูสิถาม ในการที่สูมาดูถูกกูล่ะกูย้อนคืนไปล่ะกูเว้าผิดหมองใด ก็เลยว่ากูดูถูกคนบอกเอ้ากูก็เว่าเฉพาะมาแบบพวกมึงอะแหละ คนดีๆนะกูบ่ได้เว้าเด้ เอฟ ซี คนที่เขารวยกูร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเยอะแยะ เขาเบิ่งนะเขาบ่ได้สนใจชีวิตกูนะกูมันก็แค่ขี้เล็บเขา อืมพ่อกำกานะรวยพ่อกำกานะเออ มาเบ้าสกูนะ จักรวยจริงหรือบ่รวยจริงอันนี้กูก็บ่ฮู้ดอกอืมกูบ่ฮู้เพราะกูบ่ได้เห็นชีวิตพวกมึง พี่จะสู้มาส่องชีวิตพวกกูเพราะซั่นซะกูก็บ่ได้เก่งดอกกูก็เก่งตามของคนพันพาเก่งแบบใดก็ไปแบบนั้นแหละ คนมาดีกูก็ดีกลับ มาแบบเรียบร้อยกูก็เรียบร้อยกลับ มาแบบสุภาพกูก็สุภาพ มาแบบบ่สุภาพมาแบบสถุนกูยิ่งสถุนกว่า อืม คนเฮานะมันเป็นแนวนั้น นะ ไม่รู้จักเลย <laughs> นะที่มึงมาพูดอยู่เนี่ยถุยน้ำลายก็ถุยเลยกูสิถุยอีกก็สิเป็นหยังเดี๋ยวนี้อืมมันสิเป็นหยังก็กูอยากถุยน้ำลายนะ ว่าแล้วน้ำลายมันท่วมปากกูก็อยากถุยมันสิเป็นอีหยังอืม บ้านสีเหลืองอ่ะบ้านสีเหลืองมันเป็นอีหยัง เออคงมีแตะกูบ่เห็นบ้านสีเหลือง อืมแต่คนมันหมักเนาะกูหมักสีเหลืองเนาะ ลูกกูเกิดวันจันทร์เด็กเกิดวันจันทร์ก็ต้องใช้สีเหลือง มันปกติของคนที่มัก มึงหมักสีดำมึงก็ไปเอาสีดำเฮือนมึงอะแล้วแต่มึง คนเฮาหมักบ่คือกัน คือผัวคือเมียคือกันหมักบ่คือกัน แต่ละคนมันหมักน้ำลายใส่แค่นั้นแหละ อืมบ่ได้กินแล้วลูกเด้ออันนี้มันอันนั้น นะบ้านอย่าไปใกล้กล้องป้า
ลุงเอ้ย
อืม มันเป็นกาแฟลูกบอบอ
ลุง ลุง
ไม่ให้กิน
อ่า
มานี่
เก่งคักอืมคำเบ้า เอ้ยเบ้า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 
ให้ดูดแน่น้อยหนึ่ง
บ่นะมันหัวใจเต้นตึมต่ำ
โอ้
กาแฟแห้งก็ดอก
ยบ่แล้วบ่แล้วบ่แล้วบ่ให้ดูดนะบ่แล้วแท้ๆ
อืมแต่ละก็ เขาสิด่าป้าอีกนี่
ด่าโลด
อ่ามันดูมันดู
อืม
อยู่ก็ได้เขาก็ด่าอยู่แล้ว
พออืมพอ
เอ้า
อืม
อยู่ก็ได้ก็ได้อยู่แล้ว
ด่าตื้มอีกก็สิเป็นหยัง
อืม
ว่าการได้มันได้ก็เนาะ
อืม อ่า
เอา
ใส่คนอีกต่างหากว่าซ่านสงสัยกูเคยถุยน้ำลายใส่มึง <laughs> มึงจะหัวกูถุยน้ำลายใส่คนกูไม่ถุยใส่ผู้ใด ฮะ กูก็ใส่อันถุยแต่ใส่อีสามโตหีมอยสามเซนนั่นแหละมายืนด่ากูหน้าบ้านนะแล้วกูถุยอะไรกันนะฮะยอมรับกูทมแล้วมันยากมันมันมาถึงกุมตามจือๆพวกอีหีมอยสามเซนนะฮะ
สามสิบ
หัวปอดมึงสบายสัสๆเขาสิเห็ดมาหาสแต็กคือจังอืม บ้านเช่าเขาก็เห็นในคนบ่มีบ้านเช่าไอ้คนเช่าคนที่เขาบ่มีบ้านเช่า เออ ขนาดคนที่เขา
เอาแล้วเอาแล้ว
ขนาดคนบ้านตัวเองน่ะบางคนเขาก็ยังผ่อนเขายังผ่อนไม่หมดเลยก็ก็ก็แตกต่างไงกับบ้านเช่าคือกัน
นี่นี่หยุดหยุดไม่ตีนะ
เออเพียงแต่ว่าได้ทะเบียนว่าซั่นซะ
นี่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 
อืม อะไรอ้นทำไมนี่
พอพอ
เอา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 ให้กูเพิ่น
เออเจ้าน้ำไม่ไหลนั่นนี่เนาะ
เอาลุงอะไรวะ เอามาลุงอะไรวะ
เฮ้ยมันคือกวนป้าแต่ว่ากูคืออยากตีมันใช่ปะ
เอามา
อืมเดี๋ยวเท่านี้
คืออยู่ตลอดเนาะ
เออ กูคืออยากฟาดมันใช่ปะ มันยังคือเรือสำนีวะ
ไม่ไล่บ่
อันนี้สาว
เออ
อันนี้สาวห่า
เออ
อ่ามันยังอีก
ห้า
เออ
เอาไป เป็นเท่าไรแล้วฮะ
การยังก็ หาบ้านเช่าอย่าหาบ้านเช่าเด้อว่าสั่นเอ้า
เอามาเอาเอาเอา
หาไปพิดหัวมึงซะบ่กูมีเงิน
ไป
สองหาสองหาสี่สิบห้าห้าสิบอันนี้
เช่านะ เออ
โอ้ย
สามสิบแปดสิบ
นั่งนั่ง
มึงคิดว่าถ้ามึงมีเงินเช่ามึงสิได้นอนบ่บ้านเช่านะกูถามมึงแน่มึงมาบอกให้กูแบบนี้ เออ
มาหน้ามากินอยู่ของหวาน
ฝันเอาบ่กินดอก
ไปเลย
เอานั่งน้ำป่าไม่เขาแล้วกัน
ดังไปเนี่ยเด้ออืม จ้า เออแต่ก็บ่เคยดูถูกคนจ้าบ่เคยดูถูกคนจ้าแต่เขามาด่ากูจ้า กูบันฮูจักมึงบ่จ้า มึงบ่ได้ดูถูกจ้าแต่มึงมาเอาให้กูจ้า
นั่นแหละ
อืมนั่นแหละเขาเอิ้นว่าดูถูกอย่าหาบ้านเช่าอีกเด้อนั่นโอ้ยพี่น้องครั้งเด้อคำบอกของมันหน่อยไปถุยน้ำลายจากคนบนเนี่ยแถมถุยน้ำลายจากคนอีกต่างหากคำบอกคำจ้าเก่งค่ะจะเปลี่ยนบ้านเช่าอีกเด้อว่าซั่น
เปลี่ยนอีกเป็นยังไม่ได้เอาเงินมัน
เออ กูบ่ได้เอาเงินมึงอืมมึงเข้าใจบ่ บ่ได้รวยคือมึงจ้าเอ้าบ่ได้รวยก็เรื่องของมึงนะมึงบ่ทำมาหากินมึงก็เลยบ่รวย <laughs> เออก็เรื่องของมึงแหละมึงอยากรวยมึงก็เฮ็ดงานแหละเออ มึงก็หาเฮ็ดเวียกแหละบ่แม่นมึงสิไปหาจับแต่มือถือด่าคนช่องนั้นช่องนี้มึงก็ไปเฮ็ดเวียกแหละมึงอยากกูนี่มึงก็ไปเฮ็ดเวียก อืม ทุกอย่างใส่เงินเบิดนี่มึงเห็นบ่นี่บ่ได้ได้มาฟรีๆง่าพอดีพองามยังเอามันเลยแหละ
เอา เอาพอดีพองามพอดีพอ
ยันหัวนางหนามันเถียอืม
ใส่เข่าก่อนใส่เข่าก่อน
เออ
ใส่ลุงเฮ้ย
บ่เคยดูถูกคนอ่า
ใส่ลุงใส่ลุง
แต่แล้ว หุงแล้ว
อัน เอากินของหวานคือเผ็ด
อ่าราคาเป็นล้านอืม กับรถราคาเป็นล้านเอาอย่างน้อยชีวิตหนึ่งกูก็มีจ้ะกูได้ใช้ชีวิตการมีเงินล้านนอนบ้านราคาเป็นล้านมีรถราคาเป็นล้าน
อย่างน้อยก็เคยมีเนาะสั้น
อืม กูก็มีกูก็มีความสามารถจ้ะมึงมีหรือยังมึงน่ะได้กูสิบอกคืนนะบัดนี้มึงมีหรือยังมึงเคยมีหรือยัง อืมก็มึงบ่ได้รวยเนาะมึงว่ามึงบ่ได้รวยคือกูแสดงว่าบ่มี อืม
ยาปรับขนม
แสดงว่ามึงบ่มี อืม ก็มีจ้ะอย่างน้อย ชีวิตกูการละครั้งหนึ่งกูก็เคยอยู่สุขสุขสบาย มีเงินเป็นล้าน อืม ตอนนี้เหลือแต่ล้านหน้าผากตอนนี้ค่ะ อืม
ตอนนี้หายยิ้ม
เออ ตอนนี้เหลือแต่ล้านหน้าผากแต่กูบ่ได้นักหน้าผากมึงแล้ววะ แม่นบ่กูว่าถือบ่แต่กูบ่ได้นักหน้าผากมึงแล้ววะถึงเหลือแต่หน้าผากก็ได้อืม
ตอนกินกินของหวานคือกินช้อนเดียววันนี้ลุงไง
อ่า มาได้พี่น้อง อ่า อาจนจนสิตายมึงอิจฉากูหลายบอก แล้วอีนะแม่ว่ามึงมีอย่างอิจฉาก็มีชีวิตที่บ่ได้ลำบากคือมึงว่าสำนั่นแหละ ถึงบ่มีเงินแต่กูกับชีวิตกูบ่ได้ลำบากคือมึง อืมมึงชัดเจนบ่บัดนี้ กูอาจจะไม่ได้รู้ดี อืมว่ามาแล้วทุบน้ำลายดี อืมว่ามาแล้วทุบน้ำลาย